<coughs> สวัสดีครับพวกผมรายการ Zero ที วี นะฮะนี้เราอยู่กับคุณโกโก้เหมือนเดิมขอเสียงแล้วโก้จังดีกว่าโก้จัง
ครับ อะไรครับ
น่ามีโก้จังด้วย
อะไรอะไร
<laughs> เมื่อกี้ก็เพิ่งพูดไปมา <laughs> มาเล่นกันเรามา รีวิวคุณโกโก้กันก่อนดีกว่าคุณโกโก้มีมีอะไรจะนำเสนอครับวันนี้
โอ้เครื่องเครื่องส่งขึ้นไปสวรรค์
ไม่ใช่ เครื่องนี้ใช่ไหมครับนี่คือเครื่องส่งคุณสวรรค์ของคุณโกโก้ คุณโกโก้เขาโม้ว่ามัน Amazing มาก
เออ จริงครับจริง
ขนาดแบบควายตายควายตายช้างล้มเลยทีเดียวเชียว
เออเออ
<laughs> ขนาดนั้นเลย
มึงกับไอ้นู่นครับส่งขึ้นไปนอกโลกเลยครับ
ส่งนอกโลกเห็นแบบ เห็นพระอินทร์เลย
<laughs>
ขนาดนั้นเลย
มาช่วยกันเติมหน่อยสิครับ
บอกแล้วทำอะไรให้มันเต็มกระสุนเองบ้างตา
เดี๋ยวยังเหลือแบบ automatic นะครับเดี๋ยวจะพาไปชมรอให้อันนี้จบก่อนนะครับ
เติมกระสุนก็ให้หมอบแล้วก็เออ โอ้ย
เอาคุณไตเติ้ลเดียวาคุณ
คุณก็ อีกแล้ว บินไม่รู้กี่รอบแล้วก็
เจ้ท่านผู้ชมผู้ชมนะครับ
ดูพี่ตูนอยากเห็นคนไทยบินได้ฮะแป๊บหนึ่งนะขอเตรียมตัวและเตรียมใจก่อน
<laughs> เตรียมใจ
แป๊บหนึ่งเราต้องทำแบบรายการ สวัสดีครับนี่เราอยู่แบบ ปืนใหญ่ ของคุณโกโก้นี่ก็ว่าแบบแรงนักแรงหนาแรงแบบช้างล้มเลยเห็นแบบขี้หักขี้หักในเลย <laughs> ดูไม่รู้จะจริงหรือเปล่าถ้าเรามาลองกันแล้วหนึ่ง นับหนึ่งอยู่เลยก็ ฮะ
เอาบักครับบัก
เฮ้ย
เคยบักมารอบหนึ่งแล้วนะครับ
อะไรนี่เฮ้ยโมหรือเปล่านี่เฮ้ย
<laughs> ผิดพลาดทางเทคนิคครับผิดพลาดทางเทคนิค
ไอ้ต้มหรือเปล่านี่ไอ้ก็เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เวลาคุณยืนคุณยืนให้ตรงเลยสิครับ
ตรงแล้วอ่าเมื่อกี้
ยืนให้เป๊ะนะครับ
เมื่อกี้ผิดพลาดทางเทคนิค เมื่อกี้
ยืนให้ตรง
เมื่อกี้หยอกเล่นใช่ไหม
<laughs>
<laughs> เมื่อกี้เราหยอกเล่น
ยืนให้ตรงนะครับเดี๋ยว
เมื่อกี้เมื่อกี้เรา
ถ้ายืนเยมันก็ไม่กระเด็นนะครับ
อ๋อมีการยืนที่ตรงด้วยนะฮะท่านผู้ชมณจุดนี้บอกเลยว่าต้องยืนที่ตรงนะฮะ
เอาลงไปครับเดี๋ยวผมจะดูว่าคุณยืนตรงไหม
นี่ตรงแล้ว
ยืนตรงนะครับเดี๋ยวผมดูที่จอคุณ
ดูใหม่
อย่าขยับนะครับ
เนี่ย ตรงแล้ว
อย่าแตะอะไรทั้งสิ้นอย่าหันหน้า
เอาแล้วเลยมานับเอาใหม่นับเหมือนนาซากัน นับเหมือนนาซาแป๊บสิบ เก้า แปด เจ็ด
อย่าขยับเว้ยอย่าขยับ
หก ห้า สี่สาม สามอยู่เลยไอ้โก
เร่งเครื่องก่อนสตาร์ทเครื่อง
เอออืมเฮ้ยคืออยู่
ผมว่าบั๊กแล้วเลยครับ
คืออยู่ไหนวะ
บั๊กแล้ว
บอกยังไง
มาดูผมดีกว่านะ
อยู่บนฟ้าเลย
อ๋อบั๊กไหมครับ
ไม่บัก
เอา
อยู่บนฟ้าแล้วโอ้เนี่ย นี่คือดวง เห็นความแตกต่างของสองดวงนี้ไหม สวยงามมากอืม โกโก้จะตามขึ้นมาเหรอ
โอ้ยติด
เมื่อไหร่ถึงพื้นแล้วก็
จะถึงไหนแล้วตอนนี้ถึงชั้นไหนแล้ว
โอ้ย ไม่รู้
ผมจะรีบตามไป
ตกเรื่อยๆอ่ะ
รออีกสามวิ หนึ่งสองสาม
ได้ได้แล้วจะถึงพื้นแล้วก็
โอ
ความสูงที่หกร้อยกว่าแล้ว
้ ไม่เจอกัน
เออเราเห็นโก้ลอยขึ้นไปด้วย
<laughs>
เมื่อกี้เห็นโก้ลอยขึ้นไปด้วย ถึงพื้นแล้ว ลอยขึ้นไปมันจรวดเลย เอาตกลงมาแล้ว
เออมาครับมาดูชิ้นต่อไป
คนไทยบินได้
อืม
เกะกะไอ้วัวนี้
สี่ชั้นกับเลขสวยเลขสี่
ฟันไม่โดนนะเออ
คุณไตเติ้ลแผนกเติมกระสุนเหมือนเดิมนะ
เฮ้คลิปที่แล้วก็เติมกระสุนคลิปนี้เติมกระสุนลาว
ใช่ครับมีคุณมีความสามารถพิเศษทางด้านเติมกระสุน
ไม่เกี่ยว ต้องให้คุณสุพนัทมาช่วยเติม
โอ้สุดยอด
นาทีนี้สุพนัทเท่านั้นนะ คุณสำนักก็ถามเป็นใครก็เป็นก็เป็นเกย์คุณโกโก้
อะไรครับไตเติ้ลมากกว่าครับ
เฮ้ยเมื่อวานเห็นนะ
ทุกเช้าเลยนะเห็นทุกเช้า
ทุกเช้าเลยที่โรงเรียนลานเข้าแถวนี้
ไตเติ้ลเนี่ยไตเติ้ล
ต้องมีการลาเล่นกันเกิดขึ้น
ไตเติ้ลแล้วไตเติ้ล
คุณสุนัขก็จะเดินเข้าไปข้างหลังนะฮะดูว่าจัดอะไรกัน ใช่ไหมโก้
อะไรครับ
ไม่รู้เรามอง
มา
เสียดายอย่างคุณนัทไม่อยู่ก็คงดูรายการแล้วก็คงนั่งร้องไห้อยู่ที่บ้าน
อืม
เฮ้ยใส่ต้องต้องใส่มันนี่จริงเหรอก็
ครับครับ
ทำร้ายกันไปปะ
ไม่ทำไร
ได้เปิดจะทำร้ายกันเลยช่วยกันใส่หน่อยดิ
ไม่ได้
มีกี่อันนะดูดิโอ้ย
เดี๋ยวคุณเป็นคนบินเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมจะได้เห็น
เอองั้นก็ช่วยเราใส่หน่อยตา
เวลาคุณยืนคุณให้ยืนตรงๆนะครับ เดี๋ยวดีดกระเด็นผมไม่รับประกัน
เมื่อกี้แบบมันก็ลอยขึ้นมาเป็นบ้องไฟเลยอ๋อผิดใส่ผิดใส่ผิด
อะไรครับคุณไตเติ้ล
ใส่ผิดใส่ผิดใส่ผิด
คนเราไม่มีความผิดพลาดนะ
แหละ
ผิดพลาดนี่หายนะ
ไม่ผิดพลาดคือบทเรียนของชีวิตนาน
โมโม
นิโก้ช่วยใส่กันดี
เชื่อไม่ได้ขี้โม
ช่วยใส่ดี
ผมทำวงจรอยู่
ช่วยใส่ก่อนดี
ไม่วาง
ไม่ใช่ใส่เราไปกดมันตอนปืนใหญ่อัน
ไม่วาง
ป้อมเละเลย จะออกไปเตะขอบฟ้า แต่เมื่อว่าโกโก้ไม่เข้าใจ เราจำได้ว่าแต่ก่อนมันก่อนที่ยังไม่มีเลสโตนโก้จำกันได้ไหมว่าเราทำปืนที่ยิงที่ทยาสุฟ้ากัน <laughs> จำได้ไหม
ครับครับ
เหมือนนานนานมาแล้ว เมื่อกี้แม่งบักว่ะ โก้มันเยอะ นี่เรามาอยู่กับเอ้ยอ๋อพี่ดีก็โอ้นี่เรามาอยู่คุณบ้านโก้ คุณมาบ้านคุณโกโก้กัน
ทำไมครับมีปัญหา
เปลี่ยนบ้านกันบางทีก็อยู่บ้านผมมีเคยอยู่คนบ้านโก้ แม่คุณโก้
มีเรื่องครับ
คุณโก้ชอบกินหมี่เหลืองนะฮะ
ไตเติ้ลมากกว่านะ ไตเติ้ลชอบกินเลือด
<laughs> เลือดอะไร
เลือดเดี่ยวจากปากตัวเอง
<laughs> ยาก็ ดูร้าย
นี่ ผมจะทำ ไฟไฟชั้นสูง
ช่วยกันใส่หน่อยดิ
ผมทำวงจรไม่เสร็จดี
เฮ้ ทำอะไรก็ทำได้วงจรนะ
ไม่ได้
ใช่ไหม ใช่ไหม
อะไร
ชิมิ อย่าก็ไม่เข้าใจอารมณ์สุนทรีเลย
อะไรนะ
อารมณ์สุนทรี
อะไรทีที
สุนทรี
thank you
ตุ้ยเอาข้างในมีเหรอวะ <coughs> โอ้ยไอ
ไออะไรนะ
ไอโซวอน <laughs> งงเอางงงงงง
เออ
เดี๋ยวนะ อ๋ออยู่นี้ เมื่อกี้ใส่ถึงไหนแล้ว เดี๋ยวก็โคตรทำร้ายทารุณเลย
ทำไมนะ
ทำร้ายทารุณเราจัง
ทารุณไหน
ให้เรานั่งใส่
คนเราต้องมีความอดทน
ระเบิด หืม
อดทน
มันมีสี่ด้านให้เพื่อนใส่ด้านหนึ่งจะใส่เลย
อดทน
no
โอ้ ผมกำลังเดินสายไฟอยู่ ไม่วัน
เออโก้ เห็นหมาจอหน้าจอคอมไหม หน้าเหมือนโก้เลย
อะไรอะไรอะไร
<laughs> พูดจริงนะโก้เอ้ยเอาจริงๆเว้ย โก้ลองแลบลิ้นดิ
กวนแล้วกวนแล้ว
<laughs> หยอกเล่น ทำไมรู้สึกน้ำมันไม่ smooth กันเลยวะโก้ อืม
สมูทแล้ว
เออจริงด้วย
แม่แม่
อ๋อข้างล่างมีอีกเหรอ
ใส่เสร็จยัง
ยัง
<laughs> รออยู่รออยู่
อ๋อข้างล่างก็มีระเบิดด้วยเหรอ
รออยู่
ข้างล่างก็มีอีกเหรอ
ใช่
เดี๋ยวนะ
โอ๊ย
อุ้ย
น้ำหนักขึ้น
จ้า
ไม่เรากินอิ่มด้วยแหละ
เมื่อกี้พี่พูดใช่ไหมเขาได้ยินกันทั้งประเทศแล้วนะ
ว่า
<laughs> น้ำหนักขึ้น
หมายถึงพี่เติ้ลนะ
ใจเย็นใจเย็นน้ำหนักเราขึ้นได้ทุกคน
เสร็จแล้วครับระบบไฟของผม
เฮ้ยช่วยเราใส่หน่อยแล้ว นี่บอกว่ามีข้างล่างด้วย
เสร็จยังครับ
ดูใส่ไปแผงหนึ่งอยู่เลยคลิปที่แล้วก็แค่ใส่ระเบิดก็ปาไปยี่สิบนาทีแล้วก็ เป็นอย่างเดียวทำครึ่งชั่วโมงเนี่ยนะ
ช่วยย่นระยะเวลาหน่อยสิครับ ครั้งที่แล้วเนี่ยผมหมดเมมไปสองกิก
มาโปะเมมเครื่องเราใช่ไหม
มันก็ต้องแลกกันมั่งครับแลกเปลี่ยนกันมั่ง
ไม่เพียกันแล้ว
ครั้งนี้ผมหมดไปสอง
เฮ้โก้ทำด้านหนึ่งเสร็จแล้วนี่
ผมต้องยอมลบรูปของตัวเอง
อาจารย์ ไอโก้
ต้องทุ่มเท
ทำด้านหนึ่งเสร็จแล้วนี่โก้ใส่อีกด้านหนึ่งเลยตา
ไม่ว่าง
มีหน้าที่กดอย่างเดียวนะว่าเลยเสร็จแล้วนี่
ไม่ว่าง
เฮ้ โก้แบบเป็นลูปไหมไม่ลูปใช่ไหม
อืม
โอเคงั้นเราก็จะใส่แบบ
เสร็จยังเติม
ยัง
เฮ้ยน้ำใส่บีบไตเติ้ล
เอ้าทำไมอ่ะใส่งี้ไม่ได้เหรอ
เมื่อกี้ถูกแล้ว
เอ้าใส่งี้ไม่ได้เหรอ
เจ็ดสิบสาม
ทำไมอ่ะ
ที่แปดเอฟ
ทำไมอ่ะ
น้ำเมื่อกี้มันไหลถูกแล้ว
เอ้าทำไมวางงี้ไม่ได้อ่ะ
มันจะไหลรวมกันตรงกลางถ้าแบบนี้มันจะไม่ไหลรวมกัน
อ๋อความรู้ใหม่นะ
เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
เอา
ไตเติ้ล
เฮ้ยไม่เกี่ยวเป็นเอง
ไม่ต้อง
<laughs> โอ้ยกลับเลย
เดี๋ยวใส่น้ำอีกไตเติ้ลซ่อมเลยคุณทำ
ใส่น้ำไม่ถูกอ่ะโก้ใส่ดิ
ปล่อยก็อ่ะ
โอ้ย
อ่าคุณไตเติ้ลเข้าไปเลยครับ
อ่า
เข้าไปเลยครับเอ้า
เนี่ย
ยังไม่ใส่กระสุนดี
ใส่อยู่บอกแล้วมาใส่อีกช้ามันมีกี่อันเหรอโอ้ย
เฮ้ยช้ายังไม่ทันใจเลย
ทำเองมาอ้วน
เอาเอา เอาเอา
ตึงมันดีวะ
เดี๋ยวเล่นเพื่อนใจเย็น
มีเรื่องอ่ะมีเรื่อง
Do not cap do not cap you know
เราประดิษฐ์เองนะของพวกนี้อืม
เฮโก้
เนิบ
รู้สึกว่าใช้แรงงานจังแล้วนะ <laughs> แป๊บหนึ่ง ท่านผู้ชมดูนะเราต้องมานั่งใส่ระเบิด <laughs> รู้สึกเหมือนกลุ่ม exit เลย exit ใช่ไหมเรียก exit
อย่าลืมนะเดี๋ยวคุณมาอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ปิ้ว
อาจารย์
ทะยานไปสู่น่านฟ้า
แล้วก็จะตามเรามาไหม
<laughs> ไม่รู้ไม่รู้
บอกเมื่อกี้แบบมันก็ลอยขึ้นไปมันต้องไฟเลย อีกแถวหนึ่งแล้วอะต้องใส่ได้ไหม
นะ
ต้องใส่ทุกแถวเลยอะ
ใช
เธอฉันอ่ยากเล่นกีตาร์แต่ไปเจอกับกีตาร์มา
อะไรนี่
ลืม
วางอะไรนี่
เฮ้ยเดี๋ยวจะทำห้องขับดัน
โกโก้มีกีตาร์ไหม
เราวางไม่เสร็จทีอะ
ไปเนี่ย
อย่าใส่น้ำ
อืม อย่าขี้โม้
เดี๋ยวเดี๋ยว
อยากขี้หมู
อย่าขี้โม้เคยฟังไหม
แต่เต้นลองเร็วสิ
เฮ้ยจริงๆมันมีเพลงนี้จริงๆ
แต่เต้นกี่โมงไงมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดให้ฟังเราเปิดให้ฟัง
เคยมี
โอเคก็กดเลยเสร็จแล้ว
นี่ ทำปล่องหน่อยต้องทำปล่องนะครับ
เดี๋ยวก็แตก ไปโก้กดเลยเสร็จแล้วเรา
จะใช้ปล่องไหม
เสร็จแล้ว
เสร็จหมดทุกด้านแล้ว
เออไปเรา
ไม่เชื่อ ใส่ลูกเดียว
เออมันเยอะเร็วรีกดเลย
เพื่อ
<laughs> กดเลย
อยู่ตรงกลางแล้วยัง
เนี่ยตรงกลางแล้ว
ใส่ลูกเดียวเพื่อ
แป๊บหนึ่งนับแบบนาซาก่อนเอ้ยเดี๋ยวนี่ใจเย็นแขบทำไมวะ อืมเหมือนกันเลย สวัสดีจ้าสวัสดีครับท่านผู้ชมนี้ถ่ายรูปกับดวงอาทิตย์นะฮะ มีดวงอาทิตย์ข้างหลังด้วยสวยงามมาก
ใส่ลูกเดียว
มีดวงอาทิตย์ด้วยข้างหลังก็ดวงจันทร์โหวิวนี้แบบหาชมได้ยากถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระทึกหน่อย แป๊บหนึ่ง ที่ไหนวะ เดี๋ยวนะ นี่ถ่ายรูปแชะ ไม่เซฟอ่าเสร็จแล้ว เฮ้ย
นี่เดี๋ยวผมจะตามไป
ฮะกูต้องใส่กระสุนกลับมาใช่ไหม
เดี๋ยวเขาไม่พูดถึง
โอ้
ยก
ดูให้ดีมีคนโกโก้ลอยมาไหมไหน
ชายขอบแฟนในวันบ้าน
ไหนโก้
เอาลงไปแล้ว
โก้อยู่ไหน เอาโก้เห็นเราด้วย
ไม่เห็นดี
เอื้อลงมาแล้วสวัสดีจ้ะ
เอาสวัสดี
อ๋อไอ้โก้ตกลงมาด้วย
คุณลองลงไปอีกทีเดียวกระสุนยังไม่หมด
ไม่เราขี้เกียจ
ลงเลยครับ
<laughs> ลงมาด้วยกันเลยมา
เอามา
นี่คือสิ่งปลูกสร้างของคุณโกโก้นะฮะเขาชอบทำเป็นอนุสาวรีย์ กดยังนี้
ยัง
เรากดนะโก้ไปอยู่ข้างในไป
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเพิ่นทำดีเลย์ก่อน
เสียเวลาโก้
ขึ้นเพลงนี้ไปได้แล้วเหรอ
นะ
เสียเวลาเสียบวกลา
ไม่ ไม่เสีย ไปเลยไตเติ้ล
วางดีเลยอีกอันหนึ่งได้ตอนนั้นแหละ
เอา
ไม่ติด
ไปไตเติ้ลก็ไปรอก่อน
ยัง ไอ้เพลงบ้านนะอืม
เข้าไปยัง เข้าไปยัง
คุณโบแล้วกดเลย กดสมอยู่ด้านเดียวโก้ลงมาเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ทันละ
เอาใหม่เอาใหม่
เอ้ย มันลงมาช้าอีกแล้ว
ผมตามไปผมตามไป รอก่อน
ตกถึงพื้นแล้วนิโก้
เฮ้ยเอาสวนทางกัน อืม
อยู่ไหนนี่ บนท้องฟ้าไม่มีอะไรเลยโอ้ลงมาแล้ว
ไปเราไปด้วยกันดู
เล่นอีกแล้ว หนุกไหมนี่
หนุกหนุก
ลงมาเร็ว
ไปเร็วๆไตเติ้ล
กบ โอ
เอาในไต้เติ้ลเอาอยู่เอ้ยทำไมมัน
เป็นคนละทาง เอโก้ทำไมโก้ขึ้นสูงยังไง เฮ้ยโก้หายไปเลย โก้หายไปเลย
รอก่อน
หล่นลงมาเราถึงพื้นแล้วโก้อยู่ไหน
ยังใส่กระสุนไม่ครบเลยไม่มันนะ
เอ้ยพอแล้ว
ไปครบสิ
ไม่แล้ว
อ่า
มา
เราจะทำอะไรกันต่อดี
อำลาเลย อำลาเลย
อืม ทำอะไรกันต่อครับ
เออมีแมปหนึ่งไปอัดเล่นกันไหม
เดี๋ยวตกแต่งก่อน decorate
เพื่อ
พลังพลัง เฮ้
เนี่ยขัง
มันต้องอยู่ตรงกลางดิ
เนี่ยกลางเหรอ
เออเจ๋ง คิดอะไรออก มันไม่แนว
มันไม่แมว
เดี๋ยวไตเติ้ลกดนะเดี๋ยวเดี๋ยวนับเดี๋ยวรอนับถอยหลังก่อน
ทำอะไรนี่
ทำเป็นปล่องปล่องที่ทำด้วยระเบิด
เอิ่ม กระสุนยังเหลืออยู่เหรอ
ยังเหลือ ยังเหลือหกสิบกว่าลูกกู
เฮ้ย
มา
บักไม่นี่เอ้ยเอ้ยดูทางนี้แบบ โก้ดู
อืม
กระสุนมีอยู่ทางทางเดียวเลย
เอามา กดกด
<laughs> พร้อมนะ กดแล้วนะ หนึ่งนี่กดแล้ว
โอ้โอ้
ไงก็เกิดอะไรขึ้น
ปูม
ขึ้นไหมยัง
ขึ้นแล้ว
เฮ้ยทำไมปล่องนี่มันเหลือแค่เนี้ย
ฮะ ก็เท่าเดิม
<laughs>
อย่าเสียดายไม่ใส่กัน
อ๋อโก้ลงมาแล้วไหนโก้กดดิเราจะเราจะบิน
มาได้ได้เดี๋ยวมันตั้ง มันเอา repeater ออกก่อน
เออตา
คุณรู้ยังถ้าผมกดมันจะเป็นยังไง
จ้ะ มาแล้วก็ ลาก่อย เฮ้ยตก <laughs> อยู่ไหนนี่โอ้ รู้สึกว่า
เฮ้ยเฮ้ยบักบัก
นี่สูงทำไมอะ ฮะ เดี๋ยวนะ <laughs> เฮ้ย เอาแตกเลย <laughs> เย้ นี่ใช่ไหมที่ทำเมื่อกี้ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวนะไฟมาวางกลางน้ำได้ไงเนี่ย
จบด้วยดี
เออ
อ่าฮะ
เฮ้ย เฮ้ยดูทอแท่งนี้มันมันปักอยู่กลางน้ำเลย
อืม เออ
ฮะ
อืม
พระอาทิตย์ตกพอดีเลย
อะไรต่อนะอะไรต่อ
อ่ะมาโก้มาเรามายืนยืนข้างๆกันมา มายืนข้างนี้แล้วเรามายืนยืนหันหน้ามาทางนี้
อืม
หันหน้ามาทางกล้องนี้ นี่เออแป๊บหนึ่ง
อ๋อไปเที่ยวทะเลเหรอ
โอเคฮะสำหรับวันนี้ก็ขอจบ การนำเสนอ
ไม่รู้
ขึ้นทยาสู่เบื้องหวานหนึ่งไกลโพ้น ผมรู้ว่ามีหลายคลิปหลายคนก็ทำกันมาเยอะแล้วนะฮะ แต่วันนี้ก็
เหมือนนี่ตอนอาทิตย์ที่แล้วไม่ใช่เหรอเออ
คุณที่ติดตามดูกันมา ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาเราซาบซึ้งกินตับมาก <laughs> กับ Subscribe สี่พัน กว่านะจ๊ะเออถ้าคุณชอบใจชอบใจติดตามก็กด กดติดตามกันด้วยอยู่ไม่ไกลมือผมเชื่อ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ
Yeah.
เย่ดูเดี๋ยว
แหนดูรูปหน่อยจ้ะ
อืม
สวยไหม